นองหนึ่งนะครับแต่ถ้าเป็นไฟไหม้ใต้รางก็จะม่วนหน่อยนะครับไม่ใช่ม่วนเอาละตอนนี้เป็นการสาธิตการตี klongphucha นะครับ อของพ่อครู พ่อน้อยปันใจจินานะครับ ท่านสท วิรัต อยู่ทางใดครับ ครับอ๋อนี่ครับผมเพราะว่าเมินเมินเนี่ยคนแบกกันเนี่ย อ่าท่านสทวิรัตก็เป็นคนบ้านเฮานะครับอันนี้ก็เป็น อย่างว่าของผู้จ้าเหมือนกันนะครับ ความจริงบ้านปางลาวอันนี้นะครับมีบุคลากรที่มีความสามารถหลายท่านนะครับ ก็บอกว่า ประมาณอยู่ครับลงมา อ๋อนะครับต้องขอเชิญต่อเลยเพราะว่าจะมาได้สิทธิ์จังหวะ เพราะว่าเอาจากข้ามคนมาแห่ของ นี่ก็เป็นมือหนึ่งในกันก่อย เอาขอเชิญต่อมานะครับขอเชิญต่อมา เอาขอเชิญต่อมาครับขอเชิญต่อมา อ่าเพราะว่าบุคลากรบ้านปางเรานะใจสะน้อยสะน้อยนะครับ เข้าใจว่ามีการจ่ายรถอย่างเดียวนะ อ่าครับประมาณนี้ก็เป็น อ่ามือกองด้วยนะครับเป็นดูแลนักวาดกองของบ้านปางลาวด้วยนะครับแล้วก็เป็นมือกองปูจามือฉมัง ถ้าเดินตีปีใหม่นะถ้าน้ำเขามีสปอยเติมนะอ๋อก็วันข้าม
ยกสูงขึ้นน้อยมาแล้ว
แต่แต่ละท่านก็จะมีลีลาแตกต่างกันนะครับ อันนี้ก็ ก็แล้วแต่ว่าใครชอบใครจะดีนะเนาะ ใครชอบดีก็มีหน่อย สมัยพ่อครูมาเป็นเบาๆเลยนะโอ้ยเหลือนี่มันเถอะ โอ้พ่อผมได้กี่น้อยนะ โอ้ยอะไร วันนี้ถ้าวันเกิดขนมสิ้นนะจ๊ะขนมสิ้นอ๋อ